กรรมดีๆอีกเหมือนกันเนี่ยครับ คนรวยจะกล้าทำเรื่องราวที่มันไม่เหมือนชาวบ้านเขา มีใครกล้าบริจาคเงินให้กับมูลนิธิหนึ่งล้านบาทบ้าง
ไม่มีจะบริจาค
แล้วถ้าคนนั้นเขาถ้ามีคนที่บริจาคให้ได้เนี่ย คุณจะทำอะไรกับเขา
ก็ตบมือให้
ครับตบมือเลยครับ เอ่อผมขอหนังสือผมหนึ่งเล่ม สีดำครับเทรนเนอร์ป๊อปปลดหนี้สีดำครับหนึ่งเล่ม เทรนเนอร์ป๊อปครับ หนังสือผมเนี่ย ชัดๆเลย รายได้ค่าลิขสิทธิ์ทั้งหมดมอบให้มูลนิธิหมายความว่าเล่มนี้ตีพิมพ์ไป สามหมื่น เล่ม สามหมื่น เล่มคือเท่าไหร่ครับเงินเท่าไหร่ เล่มละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ครับยอดขายสี่ล้านห้า สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของนี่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 รอบแรกนะฮะ หนังสือหนึ่งเล่มเนี่ยมันพิมพ์จนผมตายถ้ามีคนอ่าน ผมมอบ สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับมูลนิธิเนี่ย โอเค พอจะเรียกว่ามหาเศรษฐีได้ป่ะ หลายคนไม่กล้าบริจาคแบบผมนะเอาไม่ให้รวยให้รวยแม่งสี่หมื่นล้านแล้ว บริจาคอย่างเงี้ยยังก็ยังไม่กล้านะครับผมทำเรื่องราวที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเพราะยิ่งให้คุณจะยิ่งได้ แล้วเรื่องราวเหล่านี้นะครับกฎของมหาเศรษฐีคือถ้าคุณผลักออกเยอะๆคุณจะได้แบบนี้มา หนังสือผมทุกปกมอบให้มูลนิธิหมด นะครับจองคิวผมไว้ได้เลยนะครับถ้าใครมีปัญหาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว ผู้สูงอายุอะไรเนี่ยรายได้ค่าลิขสิทธิ์เพราะผมได้ค่าตัวบรรยายอย่างเดียวผมขอกิน แล้วชีวิตผมต้นทุนต่ำมากผมพยายามไม่สร้างอะไรที่เป็นภาระกับตัวเอง นะครับวันนี้โจทย์ที่เขาให้มามันผิดหมดมันเป็นโมเดลที่ผิดอ่ะ วันนี้มีรถหลายคันปัญหาเกิดไหม
เกิด
ไม่ได้โก้นะครับคุณต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องโอ้สารพัดสารเพ แต่เราคิดว่าถ้ามีรถมันโก้อ่ะมันเท่อะใช่เลยอ่ะ ขับเบนซ์ค่ามันจะได้เท่าไหร่ วันนี้ผมนั่งแท็กซี่นะ คือถ้าอยากถ้ามีใครอยากฟังผมมากๆก็การบินไทย ก็จ้างผมขึ้นเครื่องบินไป ไปบรรยายที่นู่นที่นี่นะครับผมก็มาทำกิจกรรมอะไรที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอีกนะครับผมมีชมรมชื่อว่าชมรมสร้างเศรษฐีอบรมฟรีแบบเนี้ย ทำเรื่องราวแบบเนี้ยสอนพัฒนาเรื่องความคิดระบบคิดความรู้ แล้วสอนในเรื่องของพัฒนาอาชีพสอนทำขนมเค้กสอนทำอะไรสารพัดสารเพครับที่เกี่ยวกับอาชีพเพื่อเพิ่มรายได้โดยที่ไม่เก็บค่าบริการไม่เก็บความรู้นะครับแล้วชมรมสร้างเศรษฐียังทำเรื่องราวอะไรบ้าง อ่ะได้ได้ได้ไม่เป็นไรครับชมรมสร้างเศรษฐีเนี่ยนะครับ ผมยังทำในเรื่องของกองทุน กองทุนในการออมเงินเพื่อให้คนเป็นหนี้เนี่ยนะเอาเงินตัวเองไปใช้ดอกร้อยละยี่สิบ เห็นไหมไอ้พวกแขกหัวดำๆอ่ะ แขกใส่หมวกกันน็อกอ่ะ คนที่เป็นหนี้มันออกไม่ได้ผมก็เลยไปคิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมา โดยให้คนในชมรมสร้างเศรษฐีนะครับเก็บเงินคนละหกร้อยบาทต่อเดือน เก็บแล้วก็เข้ามาอยู่ในชมรมหกเดือนหมายความว่าในหกเดือนนั้นนะคุณจะมีวิคุณจะมีเขาเรียกว่านิสัยแห่งการออมครับหกเดือนเกิดขึ้น หก หก สามสิบหกคุณจะมีเงินเก็บ สามพันหก นะครับ คูณหกเดือนไปเท่าไหร่ครับ เออคูณคูณหกเท่า ไม่ไม่ไม่หมด หมดแรง ฮัลโหลโอเคมีแผนสอง <laughs> อันนี้หมดแล้วนะครับ คนในชมรมนี้นะครับ นอกจากมีเงินออมแล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่จะเอาเงินในในอนาคตของตัวเองมาใช้ โดยที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยให้ชมรมหนึ่งบาทเหมือนกับกองทุนหมู่บ้าน แต่ที่สำคัญคือการเอาเงินมาฝากตรงเนี้ย ถ้าในหนึ่งปีคุณไม่มีการเบิกถอนหรือกู้ เงินของตัวเองไปใช้เลยผมจะจ่ายอัตราดอกเบี้ยตอบแทนให้ สองเปอร์เซ็นต์ มากกว่าธนาคารไหม เห็นไหมครับที่สำคัญคือผมไม่หักภาษีเงินได้ แล้วยังมีสวัสดิการให้กับคนในชมรม เรื่องของการท่องเที่ยวบางคนเนี่ยแค่ เที่ยวได้ไกลสุดแค่สะพานพุทธ หรือตลาดนัดจตุจักรอยากจะไปดูทะเลไม่มีโอกาสไปเพราะค่าครองชีพคุณจะไปนอนเกาะสักคืนนะคุณต้องใช้เงินเท่าไหร่ และเรื่องราวของชมรมสร้างเศรษฐีผมตอบโจทย์เรื่องนี้ให้ ผมมีรถทัวร์จัดเป็นคณะไปเที่ยวเลย แล้วก็ให้ความรู้เรื่องอาชีพใหม่ๆวันนี้คนน่ะจนอยู่แล้วมันยังไปหาคนจนคุยกันอีกอ่ะ แม่งชีวิตแม่งหายนะ จับเขาคุยกันไอ้เหี้ยกูแม่งเมื่อวานไม่เป็นหนี้เขามาทวงหนี้กูว่าไม่มีตังค์ไปคุยกับเพื่อนจนไอ้เหี้ยกูยิ่งกว่ามึงอีกกูเมียทิ้ง ไปงั้นมึงกับกูไปตายกันกอดคอแม่งไปตายกันคู่เลย แต่ถ้าคุณมีเพื่อนดีๆนะ เฮ้ยกูแม่งไม่มีตังค์กินข้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเลี้ยงเอง ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมช่วยเองเห็นไหมครับนี่คือเพื่อนดีๆฉะนั้นแล้วไอ้เพื่อนที่มันไม่ดีอ่ะ ไม่ต้องเลิกคบแต่มีกิจกรรมให้น้อยๆไปหาเพื่อนดีๆไปหาความรู้มาเติมเนี่ย ผมโฆษณาผ่าน Facebook ไป หมื่นห้าพัน นะเนี่ยมากันแค่นี้ คิดดูดิ หมื่นห้าพัน คนนะเพราะว่าจากสถิติมันแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง โดยเฉลี่ยแล้วน่าจะไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบคนแต่ห้าสิบบาทก็ถือว่าโอเคมากนะครับ ในระหว่างในระหว่างที่ เอ่อ ดับเบิลยู ซี ไอ อ่ะมาคุยกันเรื่องนี้ต่อนะครับอ่ะมาดูชมรมของผมเนี่ย ก็จะสอนเรื่องการทำอาชีพการทำสเต็กนะครับการ คือสอนอาชีพโดยที่ไม่คิดเงินนะครับแต่มีข้อแม้ว่า คุณจะต้องเก็บเงินให้ได้ วันนี้สำหรับคนจนน่ะการเก็บเงินหกร้อยนี่โคตรยากนะครับ คุณมีเงินเดือน หกพัน ค่ารถเมล์ค่าแรงค่ากินลูกอีกสาม คุณคิดว่าการเก็บเงินยากไหม
ยาก
ยากกว่าการกู้ร้อยละร้อยละยี่สิบยากกว่าการส่งแขกรายวัน นะครับคนที่สามารถมีเงินเก็บได้วันละหกเดือนละหกร้อยบาทผมว่าเก่งนะครับ ผมชอบประโยคนี้มากเป็นบทที่ผมคิดขึ้นมา มีเงินแสนล้านแต่ต้องอยู่คนเดียว คงไม่มีประโยชน์คุณว่าจริงไหม
จริง
เนี่ยครับผมก็เลยไม่อยากอยู่คนเดียวผมอยากมีเพื่อนเยอะๆผมก็เลยไปทำเรื่องราวพวกนี้ชมรมของเทรนเนอร์ป๊อปผมมีเพื่อนสมาชิกตอนนี้ครับ ไม่ได้ fake ไม่ได้ปั๊มวันนี้ที่เรายืนคุยกันเนี่ยอัปเดตล่าสุดเลยสามร้อยเก้าสิบเอ็ดคนที่มาเป็นสมาชิกของผม ผมไม่ได้มาขายประกันนะ แล้วก็ไม่ได้ชวนขายยาสีฟันด้วยแต่กำลังชวนสร้างอาชีพแล้วเดี๋ยวบอกเอ้ย กูไม่เคยเห็นมาเลยเพราะคุณไม่เคยอ่านหนังสือไงเนี่ยหนังสือผมวางที่ซีเอ็ดหน้าตาเป็นแบบนี้แล้วก็เขียนติดว่าติดป้ายว่าขายดี best seller โอเคเห็นไหมฮะนี่คือเรื่องราวที่ ผมจะบอกนะครับ มันจะต้องมีสินค้า คนเนี่ยมันจะประสบความความสำเร็จได้เนี่ยคุณจะต้องไปสร้างสินค้าสินค้ามันมีอยู่สองแบบสินค้าของเพื่อนและสินค้าของเรานะครับวันนี้ถ้าไม่เก่งคิดนะครับ สร้างสินค้าของเราไม่ได้ก็ไปเอาสินค้าของเขาง่ายนิดเดียวนะครับ มาดูนะครับ ของเราคืออะไรครับคิดเองขายเองมีความสามารถพอผมถามว่าในห้องนี้มีใครเขียนหนังสือได้เก่งผมมั้ง บางคนจับไมค์เนี่ย เป็นออทิสติกมาเลยพาร์กินสันยิงเห็นไหมฮะ คือผมอาชีพไงเวลาผมถือไมค์ผมก็ถือเป็นปกติคุยกับคนก็คุยปกติสบตาบางคนเหงื่อแตก ยืนแล้วต้องยืนต้องซับเหงื่อ ขาจะเป็นไมเคิลแจ็คสันเต้น เพราะกลัวเวทีคือผมทำงานกับคนเยอะๆนะครับ สินค้าของเขาไม่ต้องคิดเอง สำหรับคนที่ขี้เกียจเอามาขายกินส่วนต่าง หุ้นด้วย เนี่ย ถ้าอยากรวยคุณต้องรู้เรื่องพวกนี้นะครับ อันเนี้ย เป็น wording ที่ดรวิริยะลือชัยพานิชนี่ท่านก็เป็น partner ผมนะครับความเปลี่ยนแปลงทำให้เกิดคนสองพวกพวกหนึ่งเตรียมตัวเตรียมพร้อมที่จะรับมือและอีกพวกหนึ่งเฉยชานะครับแล้วบอกว่าซวยชิบหายเลยแม่ง ไปโทษโชคชะตาว่าตัวเองซวยแต่จริงมึงเคยเตรียมพร้อมกับตัวเองไหม มึงเคยเตรียมพร้อมไหมใครจะไปเก่งอย่างมึงไรบอก ผมใช้ความสามารถพิเศษเนี่ยครับอีกนิดนึงเนี่ยสี่ปีกว่าจะมายืนถือไมค์และมีคนฟังมาซื้อบัตร แต่หลายๆคนมามองตอนที่ผมประสบความสำเร็จแล้ว แม่งมึงโชคดีใช่ไหมเลยมันไม่มีโชคหรอก มันอยู่ที่คุณน่ะเลิก คุณมันป๊อตไง มันป๊อต เขาบอกอันโน้นดีก็เชื่อแต่ถามว่าจะทำจริงๆไหมไม่อะเห็นเขาชวนมากูก็มาด้วยเออนะเห็นไหมฮะพอเชื่อนะครับ